วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 8 มอบหมายให้นายณัฐพล วงศ์แสงชัย นายช่างชลประทานปฏิบัติงานและคณะ เป็นวิทยากรในการจัดประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนระหว่างการก่อสร้าง โครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำลำตะโคงพร้อมอาคารประกอบ ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายไพโรจน์ ภาษี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย เข้าร่วมประชุมชี้แจง เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบ และผู้ได้รับประโยชน์จากการก่อสร้าง โครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย มีผู้เข้าร่วมได้แก่ ผู้นำชุมชน ผู้ได้รับผลกระทบ และผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการจำนวน 60 คน โครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำลำตะโคงพร้อมอาคารประกอบ ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ใช้ระยะเวลาดำเนินการ 6 ปี พุทธศักราช 2568 ถึง พุทธศักราช 2573 สามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลหัวฝายและตำบลใกล้เคียง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ให้มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร และการอุปโภคบริโภค มีพื้นที่รับประโยชน์ 3,000 ไร่ วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายวัชรดุล ธานามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 นายวรพล เดชสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายทิพากร สิริมั่น หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ประชุมติดตามความก้าวหน้า สรุปปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฉลอม จังหวัดตาก ณ ห้องประชุมอาคารที่ทำการชั่วคราว โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฉลอม ตำบลท้องฟ้า อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฉลอม ตั้งอยู่ที่ตำบลท้องฟ้า อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก แผนงานก่อสร้าง 4 ปี พุทธศักราช 2567 ถึง พุทธศักราช 2570 ผลงานปัจจุบันร้อยละ 4.59 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุระดับเก็บกัก 25.43 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 9,000 ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ทำการเกษตร และอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่